สวัสดีนะคะแม่แม่นี่นะคะ ก็จะเป็นพิธีเป่าน้ำมนต์ให้กับหลวงตานะคะเป่าน้ำมนต์ศาลาใหม่นะคะแม่แม่
ยกคู่ขึ้นนะพ่อ ยกคู่ขึ้นมาให้เนี่ยยกยกน้ำพันใหญ่
นี่นะคะพาบุญเพิ่มจะได้เป่าน้ำมนต์นะคะ แล้วก็ทำบุญสงกรานต์ด้วยนะคะแม่แม่ <laughs> นี่นะคะ ก็จะเป็นพิธีนะคะแม่แม่ ยกครูยกคายให้แม่พังบุญเพิ่มได้เป่านะคะ อืมต่อไปก็เป็นจะเป็นต่อไปก็จะเป็นพิธีเป่าน้ำมนต์ให้นะคะแม่แม่
เย่พอใส่ ตัก ตักมาสู้กันดู ตัก
<laughs> เป็นพิธีเป่าน้ำมนต์นะคะแม่แม่พิธีเป่าน้ำมนต์ หลวงตาท่านทำศาลาใหม่นะคะ เออเปียก <laughs> อืม นี่แหละค่ะแม่แม่ที่เขาเรียกว่าช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองนะคะแม่แม่ เออ แม่แม่ให้ให้ติปนะคะแม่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 ให้ติปค่ะเออพริกแดงนะคะแม่แม่ มีพริกแดงด้วยมีพริกเขียวด้วยนะคะ ทำบุญศาลาใหม่แล้วก็ ทำบุญสงกรานต์ด้วยนะคะแม่แม่ นี่ ไอ้แห่งานเพิ่นอยู่บ้านอิหยังก่อนนี่แม่พ่อบ้านน้อยแม่ค่ะ นี่นะคะแม่ก็เป็นศาลาที่ท่านสร้างใหม่นะคะเพิ่งเสร็จนะคะ อืม <laughs>
ดังๆเสียงดังเร็วเสียงดังเสียงดัง
เออ
เอาเสียงดังเร็วเสียงดังเร็วเสียงดังเร็ว
<laughs>
ขอบคุณค่ะพี่แม่หน่อยเร็วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อนเร็ว
ขอบคุณค่ะ เออต่อไปเราก็จะเดินทางไปต่อนะคะแม่แม่เดินทางไปเส้นประกำ เพื่อที่จะ แห่งานนะคะแม่แม่ ไปบ้านงานต่อนะคะ เราจะไปขึ้นรถนะคะแม่แม่
นี่แหละแม่แม่บุญเพิ่ม
จานเนี่ยอันพวกลงมา จานใกล้เลย เอามา เอาเลย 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 เอาเลยนะเอาเลย เอาเลย เอาเลย
อืม
นิ่ง
ไหนดูสิ ไหนทำตาหวานยังไงเมื่อคืนแม่แม่บอกว่าไม่ใช่ตาขวางแม่แม่บอกว่าตาหวาน
สวัสดีค่ะแม่แม่หน่อยเร็วสวัสดีค่ะสวยเร็วขอเสียงดังๆหน่อยเร็วเสียง
เอ
ดังอีกนั่ง
อ
นั่ง เออนั่งสวยสวัสดีค่ะสวย
เออ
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 เอาลุกขึ้น
จะไปขึ้นรถเลยไหม
ท่านถึงข่าวว่ากูจะปูใส่ลูกอยู่
เตหลวงปู่กี่ถ่ายรูปเตอ๋อรอ
เออ
รอหลวงปู่ก่อนนะคะแม่แม่ ยังไม่ขึ้นรถนะคะ <laughs> จะไปไหนมานี่มานี่มามามา มารอในร่มเร็ว นี่นะคะแม่แม่บริเวณศาลาที่ท่านได้สร้างขึ้นมาใหม่นะคะ
บ้านงานซื้อบ้านงานซื้อบ้านยังก่อน แสดง
มันแสบง
แสดงนี่แหละได้ยิน แล้วหลวงพ่อมันจะพาไปคนนะ
<laughs> ยังไปไม่ถึงบ้านงานนะคะแม่แม่ ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็จะเดินทางไปบ้านงานต่อเลยนะคะแม่แม่ห่างกันก็ประมาณ เจ็ดแปด โลนี่แหละค่ะ อืม พ่อบีก็ร้องเพลงนะคะ <laughs> เออแต่ยายถูกใจมากนะคะ เดี๋ยวเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะแม่ๆเดี๋ยวเจอกัน ในไลฟ์นะคะเดี๋ยวแม่คอนจะมาไลฟ์ช่วงบ่ายๆให้แม่ๆได้รับชมนะคะขอบคุณแม่ๆมากๆเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพังบุญเพิ่มของเราด้วยนะคะ